สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะจ๊ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ ไก่นะคะ ไก่ ทอดกระเทียม เนาะเป็นเป็นเนื้อไก่เจนะคะ เป็นเนื้อไก่เจเนาะแล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมที่พี่อ้อยสับไว้เนาะก็จะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวไก่เนี่ยพอเวลาผัดกับกระเทียมพริกไทยนะคะเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยทานข้าวเนี่ยทานเพลินเลยค่ะ นะคะ ก็ ตรงนี้พี่อ้อยจะเป็นกระเทียมกับไก่เนาะแล้วก็จะใช้พริกไทยนะคะพริกไทยป่นเนาะ พี่อ้อยขอใส่น้ำมัน ก่อนนะคะ หยิบหยิบน้ำมันผิดมา <laughs> ว่าที่จริงว่าจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าว อ่าพี่อ้อยขอ ทำกระเทียมก่อนเนาะ พอดีช่วงนี้ลูกชายลืมซื้อผักมาให้เนาะจะไม่ได้ไม่ค่อยมีผักมาทำกับข้าว วันนี้ก็เลยต้อง เป็น ตัวเนื้อไก่ กับกระเทียมนะคะ ก็จะคั่วกระเทียมหน่อยเนาะ เพราะพี่อ้อยชอบให้กระเทียมเขาเหลืองนิดๆ พอกระเทียมเริ่ม ออกสีเหลืองนวลๆนะคะ ก็ ใส่ไก่เลยเนาะ พี่อ้อยจะปรุงรสด้วยซอสฝาเหลืองนะคะ อาศัยความเค็มจากซอสเนาะ ก็ใส่ ซุปผงเห็ดหอมนะคะ อันนี้จะเป็นช้อนของเด็กเล็กเนาะ ถ้าถ้าใครเคยป้อนข้าวเด็กเล็กนะคะ ก็จะรู้เนาะ อันนี้เป็นช้อนที่เคยป้อนข้าวน้องซี ตอนเดือนนึง พี่อ้อยเสียดายของก็เก็บมาใช้ จะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กระเทียมไหม้เนาะ ตัวไก่เนี่ยพอเวลาเราใส่ซอสลงไปแล้วอ่ะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราชอบให้เข้มมากกว่านี้ เราก็เติมซีอิ๊วดำ ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อยพอ คนเร็วๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเกาะที่ชิ้นอื่นมาก แล้วสีเขาจะไม่เข้ากันเนาะอันนี้เป็นซีอิ๊วดำสลากสีส้มนะคะ ถ้าไก่กระเทียมเนาะ ถ้าเราชอบให้มีน้ำน้ำสำหรับจะเอาไว้ราดข้าวหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ใส่พริกไทยนะคะ ใส่เยอะๆ <laughs> พี่อ้อยเป็นคนชอบพริกไทย เชื่อไหมว่าไปทานข้าวผัดเนาะ ไปทานข้างนอกเนี่ย ก็เวลาเขามาเสิร์ฟ พี่อ้อยก็จะจะมีแบบเหยาะพริกไทย ลูกๆก็จะบอกแม่มันเยอะ คือชอบ เป็นความชอบส่วนตัว อันนี้พี่อ้อยจะใส่น้ำลงไปนิดๆนะคะ เพื่อจะให้ในเวลาเราทานกับข้าวเนาะ เนื้อไก่เขาก็จะนุ่มๆ เห็นไหมคะว่าพอกระเทียมเขานวลๆ พอเราใส่ไก่ลงไปกระเทียมเขาก็จะเหลือง เขาก็จะเหลืองขึ้นมาอีกเนาะง่ายๆเองนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ เดี๋ยวแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ มาตักใส่จานกันค่ะ ถ้าชอบเผ็ดพริกไทยนะคะ หรือชอบเค็มนะคะ หรืออะไรเนี่ยเนาะ แล้วก็ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยจะไม่มีสูตรแบบตายตัวนะคะ เพราะว่าเราชอบแบบไหนเนาะ ชอบทานแบบไหนเราก็ทำตามที่เราชอบ เพราะจริงๆแล้วอะแต่ละคนทานไม่เหมือนกันเนาะ พี่อ้อยจะมาบอกว่าต้องใส่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แล้วถ้าทุกคนไม่ทานแบบที่พี่อ้อยทานก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม อืม เพราะทุกอย่างจริงๆอะมันกะเองเนาะ กะเอาเอง รสชาติเรามันทานต่างกันอยู่แล้วเนาะ แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวมา อาหารคนไทยขาดเสียไม่ได้ ขาดไม่ได้ผักชีโรยหน้า ใช้แค่สองกิ่ง สองใบเนาะ ก็เอาไว้ข้างๆเพื่อความสวยงาม พริกเนี่ยพี่อ้อยใส่พริกเพราะว่าประเดี๋ยวพี่อ้อยจะทานด้วยเนาะ ทานเลยเพราะว่า พี่อ้อยชอบทานเผ็ดๆอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะพี่อ้อยใช้มือนะคะเพราะพี่อ้อยทำแล้วทานเองนะคะพี่อ้อยไม่ได้เอาไปให้น้องๆทานเนาะ บางคน จะโดนบ่อยๆว่า ทำไมใช้มือพี่อ้อยก็ไม่รู้เนาะ ปู่ย่าตายายก็ใช้มือ <laughs> ไม่โกรธกันนะคะ มีอะไรพูดคุยกันได้เนาะ นี่ง่ายๆเอง กระเทียม ไก่ มังสวิรัตินะคะ อ่าแครอททานเล่นกรอบๆเนาะทานแก้มเวลาเราทานกับไก่เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้แตงกวาใช้แตงกวาได้อะไรได้แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรนะคะก็ใส่ลงไปเนาะ ของพี่อ้อยก็ทานแครอทได้ ชอบชอบแครอทชอบแตงกวา พี่อ้อยก็เลยใส่เป็นแครอทนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ มีอะไรถามไถ่พูดคุยกันได้เรื่องสูตรอาหารเรื่องวัตถุดิบ อ่าการ ใช้ในแต่ละครั้งที่พี่อ้อยใช้นะคะซื้อที่ไหนอะไรยังไงเนาะถามพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยแนะนำได้พี่อ้อยก็แนะนำนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ